ເອົ້າ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບ ຖ່າຍຄລິບເນາະ ບໍ່ມີເວລາປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຈະພາພີ່ນ້ອງໄປໃສ່ກັບດັກລອງເບິ່ງກ່ອນ. ນີ້ກັບດັກເຮົາມີສາມສີ່ຫຼັງ ກັບດັກໜູເຮົາດັກມາເຮັດໃສ່ນົກໃສ່ໄກ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ສວນມັນປ່າເນາະ ສວນມັນລຸງ ເພິ່ນວ່າມີບວກນ້ຳຢູ່ບວກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄກ່ປ່າກໍມີເພິ່ນວ່າ ດຽວເຮົາລອງໄປໃສ່ລອງເບິ່ງ ໄປຕິດຕາມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ. ເລາະຫົວນີ້ລົງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຄມສວນມັນເຂົາເຈົ້າ. ໂອ້ ສຽງໄກ່ຂັນພີ່ນ້ອງ ມີໄກ່ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ລຸ່ມນີ້. ອໍ ສຽງໄກ່ຂັນ ໄປ ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນ ບ່ອນເຮົາຊິໃສ່ເນາະ. ອ້າວ ເຮົາຈະໄປທາງໃດວະ? ໃກ້ທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ທາງໃຫຍ່.
ສຽງໄກ່ມິດໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນັດ ນີ້ໆ ໂອ້ ບິນຂຶ້ນແລ້ວ ບິນຂຶ້ນແລ້ວ. ໂອ້ ເດໆໆ ໄກ່ຜູ້ ໄກ່ຜູ້. ໂອ້ ມັນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ເຮົາບໍ່ມີປືນຍິງມັນ ເຮົາບໍ່ມີແນວຍິງມັນພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປໃສ່ກັບດັກໄວ້. ດຽວເຮົາຈະໃສ່ໄວ້ຢູ່ນີ້ຫຼັງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວຫ້າງຫຼັງຕໍ່ໄປ. ນ້ຳ ເປັນບວກນ້ຳໃຫຍ່ເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍເດ້. ບວກນ້ຳຢູ່ແຄມທາງເດ້ນີ້. ໂອ້ ໄກ່ນົກຫຼາຍເນາະ. ໄກ່ກໍລົງມາພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຫ້າງປະໄວ້ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ດຽວແລ້ວເຮົາຊິມາຢາມລອງເບິ່ງ ເຮົາໃສ່ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ນີ້ເປັນຈະລູກໃຫຍ່ເຕີບນີ້. ເຮົາຫາເລາະໃສ່ກັບອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໃສ່ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ເປັນເປນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້. ດຽວລອງໃສ່ <coughs> ບໍ່ໄດ້ເອົາຂາກ້ອງມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດໃສ່ກ່ອນ ໃສ່ແລ້ວຍັງຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ.
<coughs> สำเร็จหลังที่สองพี่น้องเอ้ย เด้ เฮาก็จะใส่เอาใบตองปกแน่น้อยนึงเนาะ เดี๋ยวเฮาไปหาใส่หลังใหม่ ยังสองหลัง <coughs> ใส่ไปแล้วสองหลังพี่น้อง เอ้ย สามหลัง ยังหลังสุดท้ายเนาะ เฮาขึ้นใส่ที่โคก โอ้ มันยังนี่พี่น้อง โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ โอ้ บ่คิดได้ว่าสิมีเหี่ยวแบบนี้พี่น้องเอ้ย เหี่ยวนก เหี่ยวแบบนี้ก็มีพี่น้อง โอ้ เหี่ยวพี่สังอันนี้ เขาเอิ้นเหี่ยวหยังอันนี้ นี่ กับดักนกได้นี่ได เบิ่งสภาพนี่ ถือว่าเป็นกับดักบูฮานก็ว่าได้เด้นี่เนาะ โอ้ บ่แก้งก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยนี่ แต่เกิดแล้วนะ บ่เคยเห็นแบบนี้ หาก็เห็นครั้งแรกนี่ โอ้ ถือว่ากับดักนี่แม่นสืบทอดมาแต่กี้แต่ก่อนแล้วเบิ่งทรงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสมัยก่อนเฮาบ่มีเครื่องมือทันสมัยเนาะ เขาเฮ็ดแบบนี้เอาเนาะ แต่เบิ่งเนาะ นี่ โอ้ แบบนี้ก็เป็นพี่น้อง กับดักนกเพิ่นได้นี่เด้ นี่ นี่ใส่หมากหินอยู่หลุมพี่น้องเอ้ย นี่ห้อยไว้แล้วก็ อันเด้ โอ้ กับดักบูฮานนะพี่น้องเอ้ยนี่นะ เพิ่นเฮ็ดเอานกเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไปใส่กับเฮาหลังสุดท้ายก่อน เดี๋ยวเฮาใส่ปะไว้แถวโคกนี่แหละ เมื่อกี้เห็นไก่บินขึ้นอยู่นี่พี่น้อง โอ้ นี่ สะดะเดือนหมดพี่น้อง นี่ก็ตัวนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวใส่นี่แล้วเบิ่งก่อน ใส่กับตัวกลางเดือนนี่เลยละพี่น้อง ใส่นี่ละเนาะ ลองเบิ่งก่อน ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเด้ เอาขี้เหงื่อใบตองปกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเนาะ จักหน่อยเนาะ เบิ่งประมาณรอบแลงหรือว่ามื้ออื่นเช้า บ่ได้มารอบแลงก็มื้ออื่นเช้าสิมาลุ้นให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไป ใส่ปลาไว้แล้ว เฮาเมือก่อน เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกัน ไป บัดนี้เฮาไปลุ้นยามเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิเป็นแนวใด ยันมดแดงเอาเหยื่อไปกินหมดแล้วบ่จัก ใส่ปลาไว้แต่เมื่อวานนี้นะ ตอนแลงบ่ได้ยาม นี่ว่าแล้ว มดเอาเหยื่อไปจนหมดพี่น้องเลยฮะ โอ้ มดแดงเอาเหยื่อไปหมด หลังมันก็ลั่นแล้ว <coughs> ลั่นซื่อๆ ลั่นมดนะ มดแดงหลายโพดพี่น้องเอ้ย บ่ไหว บ่ไหวอันนี้ ยังสองหลังสุดท้าย จักสิเป็นอะไร คือสิเป็นคือเดียวหมดละ เบิ่งทรง หลังนี้ก็ลั่น ลั่นมดนะ โอ้ ตาย มดหลายโพดพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหวอันนี้